สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจ Toyota tiger นะครับ อาการนะครับมีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับ เสียบกุญแจบิดได้ปกตินะครับ แต่สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ไฟไม่โชว์เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ซ่อมแก้ไขจุดที่มีปัญหาในสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากประกอบรถเปลี่ยนอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีตัวอะไหล่ชิ้นส่วนที่แตกหักเสียหายนะครับ ทางร้านก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ชุดใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกกุญแจของลูกค้าก็ค่อนข้างสึกนะครับ ทางร้านได้ทำกุญแจดอกใหม่ 2 ดอกเลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานปกติเลยนะครับ มีอะไรพร้อมซ่อมถึงที่เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้ Toyota tiger นะครับ รถ Mighty X นะครับ เป็นอาการเดียวกันนะครับ บิดกุญแจได้แต่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082 ครับ 616 6655 นะครับ